สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำสีผนังใหม่นะฮะ ซึ่ง เป็นการขัดสีเก่าออกนะครับ โดยสีเก่าเป็นสีน้ำมันนะฮะ สีใหม่ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นสีย้อมไม้นะครับ โดยการขัดสีเก่าออกนะเป็นผนังเก่านะ แล้วเราก็ทาสีใหม่เข้าไปครับผม ไปดูหน้างานนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเราขัดสีเก่าออกนะ ไม่ถึงกับขัดอะเขาเรียกว่าอะไรเราเปิดหน้า เราเปิดหน้าผิวสีเก่าออกนะฮะ เดิมเป็นสีน้ำมันนะ นี่ตอนยังไม่ได้ขัดจะเป็นอย่างนี้นะ นี่สีเก่านะ เราเพิ่งขัดเสร็จไปนะขัดเสร็จก็ ขัดฝุ่นปัดอะไรนี่นะใช้ตัวนี้นะฮะ ที่อื่นเรียกไงไม่รู้เราเรียก เครื่องขัดแล้วกันเครื่องสั่นแลน เป็นเครื่องสั่นเนี่ยตัดกระดาษทรายใส่นะครับ เราใช้ตัวนี้นะฮะแค่เปิดหน้าผิวนะครับ ไม่ถึงกับขัดสีออกหมดฮะเพราะว่าสีเดิมมันยังไม่ตายนะครับ ไปเราไปทากันดีกว่า นี่นะฮะคือสีที่เราจะใช้ทานะครับผม นะ เป็น สีย้อมไม้นะ ฟิล์มเงานะฮะ คือ ผนังเนี่ยคือคงคอนเซปต์เดิมนะฮะ สีใกล้ๆเคียงสีเดิมนะฮะแต่จะเน้นเงาขึ้นมาครับผม ไปทากันครับผม นี่ฮะเราเริ่มทากันแล้วนะฮะ รอบแรกอาจจะยังไม่ซึมเท่าไหร่นะฮะ น่าจะทับสัก2 รอบ 3 รอบนะครับผม คือรอบแรกนะครับ ตอนนี้เราจะซ้ำไปอีกรอบนะครับ นะ จะซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะ แรกนะ จากสีเดิมนะ ตัวนี้เป็นสี ย้อมไม้นะสีเดิมสีน้ำมันนะครับ นะฮะ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ